สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง 10 ประเทศอาเซียนกันนะครับ คุณต้า โดยสมาชิกผู้ก่อตั้งมี 5 ประเทศด้วยกัน ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยครับ
ครับก็ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เริ่มแรกนะครับเพื่อสร้างสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนำมาซึ่งเสถียรภาพทางการเมืองความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมครับ
ประเทศแรกอินโดนีเซียนะคะธงชาติแต่ละสีมีความหมายโดย สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพของมนุษย์ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์หรือจิตวิญญาณของมนุษย์ ตราแผ่นดินได้แก่ตราพญาครุฑปัญจศีล สกุลเงินรูเปียอัตราแลกเปลี่ยน1ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับประมาณ 8,900 ถึง 9,030 รูเปีย ภาษาประจำชาติ บาฮาซาอินโดนีเซียค่ะ อาหารประจำชาติได้แก่กาโดกาโด ส่วนการแต่งกายผู้ชายสวมชุดเตลุกเบสคาผู้หญิงสวมชุดเกบายา วัฒนธรรมและศาสนาของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมศาสนาแตกต่างไปตามภูมิภาค ส่วนใหญ่ได้รับค่านิยมและลัทธิมาจากอินเดีย ประเพณีของอินโดนีเซีย ในประเทศอินโดนีเซียมีการกำหนดกฎหมายประเพณีในสังคมตามความเชื่อในศาสนา ซึ่งต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และสืบทอดกันมานานแล้ว และสุดท้ายนี้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่เกาะบาหลี และวัดบุโรพุทโธเป็นต้นค่ะ
2. สาธารณรัฐฟิลิปปินส์มีพื้นที่ประมาณ 300,000 ตารางกิโลเมตร ประชากรมีประมาณ 95 ล้านคน ธงชาติครึ่งบนเป็นพื้นสีน้ำเงิน ครึ่งล่างเป็นพื้นสีแดง หากแถบทั้งสองแถบนี้สลับตำแหน่งกันแสดงว่าประเทศฟิลิปปินส์นั้นกำลังตกอยู่ในภาวะสงคราม ตราแผ่นดินของฟิลิปปินส์คือ Coat of Arms of the Philippines สกุลเงินคือเปโซฟิลิปปินส์1ดอลลาร์สหรัฐแลกได้ประมาณ 42.75 เปโซ อาหารประจำชาติก็คืออโดโบ ศาสนาในประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์จัดเป็นประเทศที่มีคนนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก มีคนนับถือนิกายโปรเตสแตนต์มากเป็นอันดับ 13 ของโลก และนับถืออิสลามมากเป็นอันดับที่ 40 ฟิลิปปินส์จะมีงานรื่นเริงเรียกว่าบาริโอเฟสตาเป็นการฉลองนักบุญของเมืองหมู่บ้านและเขตการปกครองต่างๆ มีการประกอบพิธีทางศาสนา การเดินขบวนในเมืองฉลองนักบุญ การจุดพลุไฟ การประกวดความงาม และการเต้นรำรวมทั้งมีการตีไก่ และสุดท้ายสถานที่ท่องเที่ยวในฟิลิปปินส์ก็คือ อิทามูรอส และป้อมซานดิเอโกครับ 3. ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีพื้นที่ประมาณ 329,847 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรประมาณ 29 ล้านคน ธงชาติมาเลเซียหรือยาลูเกมิลัง แปลว่าธงริ้วแห่งเกียรติศักดิ์ มีลักษณะเป็นพื้นสีแดงสลับสีขาวรวมกัน 14 แถบ แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากันที่มุมธงด้านคันธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีน้ำเงินกว้าง 8 ใน 14 ภายในบรรจุเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว 14 แฉกที่มีชื่อว่าบิตังเปอร์เซกุตัน หรือดาราสหพันธ์ ตราแผ่นดินประกอบด้วย 5 ส่วนหลักๆ คือ โล่เสือโคร่ง2ตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง ดาวสีเหลือง14แฉก แล้วก็แถบผ้าครับ สกุลเงินคือริงกิต 1 บาทเท่ากับ 0.1 ริงกิต ภาษาที่ใช้สื่อสารกันในประเทศ ภาษามาเลเซียครับ อาหารประจำชาติคือ นาซิเลอมัก วัฒนธรรม การละหมาด ประเพณีการสืบมรดกถือเป็นหลักการตามบิดา การแต่งงานนั้นจะแต่งกับผู้ใดก็ได้ ถ้าไม่ผิดตามหลักศาสนาอิสลาม แหล่งท่องเที่ยวในมาเลเซียคือ มาลากาครับ 4. สาธารณรัฐสิงคโปร์มีพื้นที่รวมทั้งหมด 697 ตารางกิโลเมตร ประมาณเกาะภูเก็ต ประชากรมีประมาณ 4.35 ล้านคน ธงชาติชื่อสิงคโปราตราแผ่นดินมีชื่อว่าจาการ์ตาเนการา ข้างใต้มีคำขวัญมาจูล่าสิงคโปราแปลว่าสิงคโปร์จงเจริญ สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์อัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 23 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สิงคโปร์ คนส่วนใหญ่ในประเทศสิงคโปร์พูดภาษาจีน อาหารประจำชาติคือลักสา วัฒนธรรมและศาสนาของสิงคโปร์ สิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ส่วนใหญ่ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิมทำให้สิงคโปร์มีวัฒนธรรมที่หลากหลายแตกต่างกันไป ประเพณีของสิงคโปร์ สิงคโปร์มีการเฉลิมฉลองเทศกาลตลอดเกือบทั้งปี บางงานหรือบางเทศกาลมีความตระการตากับแสงสีที่ประดับประดาอย่างสวยงาม แหล่งท่องเที่ยวคือ Universal Studio น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง เป็นต้นครับ
5. ราชอาณาจักรไทยมีพื้นที่ 513,120 ตารางกิโลเมตรครับ ธงชาติไทยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ประกอบด้วยชาติ สีแดง ศาสนา สีขาว และพระมหากษัตริย์ สีน้ำเงิน ตราแผ่นดินของไทยคือตราพระราชลัญจกร พระครุฑพ่าเทพพาหนะของพระนารายณ์ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของชาติ และเป็นองค์อวตารของพระนารายณ์ตามแนวคิดสมมุติเทพครับ สกุลเงินไทยคือเงินบาท ภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาราชการของประเทศไทยนะครับ อาหารประจำชาติของประเทศไทยคือต้มยำกุ้งครับ การแต่งกายประจำชาติรู้จักกันในนามว่าชุดไทยพระราชนิยม คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธครับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยคือนาฏศิลป์และการไหว้ ประเพณีสำคัญของไทย เช่น สงกรานต์ ลอยกระทง และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในประเทศไทยได้แก่พระธาตุดอยสุเทพ วัดร่องขุ่น วัดพระแก้ว และอื่นๆอีกมากมายครับ
6. บรูไนดารุสลาม ธงชาติบรูไนดารุสลามเป็นธงชาติสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเหลือง ภายในมีแถบสีขาวและสีดำวางพาดตามแนวทแยงมุม โดยสีขาวอยู่บน สีดำอยู่ล่าง กลางธงนั้นมีตราแผ่นดิน ตราแผ่นดินประกอบด้วย 1. ตราราชธวัชและพระทรงกลด 2. ปีกนกสี่ขน 3. มือสองข้างที่ชูขึ้น 4. ซีกวงเดือนหงาย สกุลเงิน ดอลลาร์บรูไน อัตราแลกเปลี่ยนต่อไทยประมาณ 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์บรูไน ภาษาทางราชการของบรูไนคือภาษามาเลย์ อาหารประจำชาติ เล่นดันเนื้อ การแต่งกาย ผู้ชายเรียกว่าบาจูมลายู ผู้หญิงเรียกว่าบาจูกุรุง วัฒนธรรม การทักทายจะจับมือกันเบาๆ และสตรีจะไม่ยื่นมือให้บุรุษจับ เวลานั่งจะไม่ชี้เท้าไปทางผู้ชาย และไม่ส่งเสียงหรือหัวเราะดัง แหล่งท่องเที่ยว มัสยิดทองคำ มัสยิดโอมาร์ อาลี ไซฟัดดิน 7. ประเทศกัมพูชา มีพื้นที่ทั้งหมด 181,035 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 14.1 ล้านคน ธงชาติของประเทศกัมพูชา มีแถบสีน้ำเงินหมายถึงกษัตริย์ แถบสีแดงหมายถึงชาติ ส่วนปราสาทนครวัดสีขาวหมายถึงสันติภาพ สกุลเงินของกัมพูชาเรียกว่าเรียว 127 เรียว เท่ากับประมาณ 1 บาท ภาษาราชการเป็นภาษาเขมร ส่วนภาษาที่ใช้โดยทั่วไปได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส เวียดนาม จีน และไทย อาหารประจำชาติคือ อะม็อก ศิลปวัฒนธรรมและศาสนาของกัมพูชา ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน วัฒนธรรมประเพณีจึงเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนในประเทศ เทศกาลน้ำหรือบอนอมตุก เป็นเทศกาลประจำปีที่ยิ่งใหญ่ของกัมพูชา จัดขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกในพระคุณของแม่น้ำ สถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่น คือ ปราสาทนครวัด ปราสาทบายน และปราสาทตราพรหม
8 สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า มีพื้นที่ 676,578 ตารางกิโลเมตร ธงชาติพม่าประกอบด้วยสีเหลืองหมายถึงความสามัคคี สีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบและความอุดมสมบูรณ์ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ เข้มแข็งเด็ดขาด ดวงดาวสีขาวหมายถึงสหภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพ ตราแผ่นดินประกอบด้วยรูปสิงห์ศิลปะพม่าอยู่ในท่านั่งรักษาการ ตรงกลางมีภาพแผนที่พม่ารองรับด้วยช่อใบมะกอกคู่ ที่สุดของดวงตรามีรูปดาวห้าแฉก ที่ฐานล่างรองรับด้วยม้วนแพรแถบจารึกนามเต็มของประเทศ หมายถึงสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า จ๊าดเป็นสกุลเงินของประเทศพม่า แลกได้ 25-30 จ๊าด ใช้ภาษาพม่าเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือหล่าเผ็ด การแต่งกายประจำชาติคือลองยี คนส่วนใหญ่ในประเทศนับถือศาสนาพุทธ ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของประเทศพม่า ได้แก่ประเพณีปอยสังลองหรืองานบวชลูกแก้ว งานไหว้พระพุทธเจดีย์เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือ 5 มหาบูชาสถาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพม่าได้แก่ พระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระมหาเจดีย์ชเวซิกอง พระมหาเจดีย์ชเวเมอเดอ พระมหามายมุนี และพระธาตุอินแขวนไจ๊ทีโย
9 ประเทศเวียดนาม ธงชาติสีแดงหมายถึงการปฏิวัติโดยชนชั้นกรรมาชีพ สีเหลืองคือสีของชาวเวียดนาม ดาวสีทองหมายถึงการชี้นำของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ตราแผ่นดินหมายถึงความร่วมมือระหว่างแรงงานภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม สกุลเงินที่ใช้ก็คือเงินดอง อัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 1 บาทต่อ 1,000 ดอง ใช้ภาษาเวียดนามในการสื่อสารค่ะ อาหารประจำชาติได้แก่ปอเปี๊ยะเวียดนาม และชุดประจำชาติได้แก่ชุดอ่าวหญ่าย เทศกาลของชาวเวียดนามคือเทศกาลเต๊ด เทศกาลไหว้พระจันทร์ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามค่ะ ได้แก่ ฮานอย ฮอยอัน และอุโมงค์วินหมอก 10 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ธงชาติจะมีพื้นสีครามหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของชาติ แถบแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว และวงเดือนสีขาวอยู่กึ่งกลางของธงชาติ เป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือลำน้ำโขง ตราแผ่นดินลาว เครื่องหมายของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นรูปวงกลม ด้านล่างมีรูปครึ่งกงจักรเป็นฟันเฟืองและโบอักษรสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สกุลเงินที่ใช้ได้แก่ สกุลเงินกีบ 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับประมาณ 8,130 กีบ ภาษาที่ใช้เป็นภาษาลาว อาหารประจำชาติได้แก่ ซุปไก่ สลัดหลวงพระบาง คนในประเทศส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ วัฒนธรรมของลาวนี้มีความคล้ายคลึงกับคนภาคอีสานของไทย วัฒนธรรมทางด้านศิลปะการแสดงมีความคล้ายคลึงกันมาก ทางด้านดนตรีก็จะมีหมอลำเหมือนกัน ประเพณีมีงานประเพณีต่างๆตลอดปี ไม่ต่างจากชาวไทยในภาคอีสานนัก เกือบทั้งหมดเป็นงานประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนา เรียกกันว่าฮี 22 แหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์และประตูชัย ที่คล้ายกับชองเอลิเซ่ในประเทศฝรั่งเศส
ครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าของทั้ง 10 ประเทศสมาชิกที่เราจะต้องทำความรู้จัก เพราะในปีพ.ศ. 2558 นี้เราก็จะเข้าสู่สมาคมอาเซียนกันแล้วนะครับ ซึ่งการปรับตัวเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องภาษาดังนั้น อนาคตจะเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในวันนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ และสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ